รวมรถซิ่งลีออนเพลย์บอยขาซิ่ง และจุดจบที่จบไม่สวยของ GTR R33 Big Bird เพื่อนและนักซิ่งอีกคนในทีมรถซีวิกของดอม ที่ปรากฏตัวใน The Fast and Furious ปี 2001 รับบทแสดงโดยจอห์นนี่สตรอง ที่ภายนอกดูลุค bad boy หัวโจกไม่ยอมคนไว้หนวดไว้เคราและใส่เสื้อกล้ามอยู่เสมอๆ แต่เขาก็ไม่กล้าหือกับดอม และเขายังเป็นอีกคนที่กล้าเข้าไปขวางเวลาวินส์หัวร้อน
นู้นไปสิ
ซึ่งเราจะได้เห็นเขาทำหน้าที่คอยดูการแข่งขันอยู่รอบนอก ดักฟังจากวิทยุสื่อสารตำรวจ ว่าทางสะดวกจัดการแข่งขันได้ไหม ซึ่งจะได้ชิ่งหนีกันได้ทัน รวมถึงการปิดถนนไม่ให้ใครผ่าน ซึ่งคนส่งพิซซ่าที่เขาไล่ไป หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า เขาก็คือร็อบโคเฮนผู้กำกับหนัง Fast ที่มารับบทพนักงานส่งพิซซ่านั่นเอง
เกิดบ้าอะไรขึ้นที่เนี่ยฮะ
ถนนปิดแล้วเด็กส่งพิซซ่า หาทางอื่นกลับบ้านเถอะปะ
ทุกหน่วยโปรดทราบเราได้รับแจ้งว่ามีการแข่งรถที่ฮอ
สวยละคุณตำรวจรู้ตัวแล้วหนีเร็วหนีเร็วเร็ว
และเขายังเป็นคนคอยช่วยและให้กำลังใจเจสซี่ในทุกเรื่อง รวมไปถึงช่วงก่อนการแข่งขันกับทรานส์อีกด้วย
แด่สวรรค์
ดวงวิญญาณ
รู้เฮ้ยดวงวิญญาณกำลังจะพูดเลย ขอบคุณ
นึกภาพชัยชนะเอาไว้ นึกภาพชัยชนะเอาไว้นะเจสซี่ฉันพูดจริงนะแต่ต้องฟังฉันนะ นักแข่งกับใคร
และเขายังเป็นคนซิ่งรถไปช่วยเลตตี้ในช่วงท้ายเรื่อง หลังจากที่รถของเลตตี้ประสบอุบัติเหตุ
ลีออน
โย่
ขับกลับไปช่วยเลตตี้พาเธอออกไปจากที่นั่น
ฉันจัดการเองไปเลย มาเอ้ยมาเถอะไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวขอจะดูหน่อยสิเราเข้าเราต้องไปกันแล้ว
แต่น่าเสียดายหลังจาก The Fast and Furious ภาคแรกแล้ว เราก็ไม่ได้เห็นตัวละครลีออนนี้อีกเลย จนใน Fast 4 ฉากการจัดงานศพเลตตี้ เราก็จะได้เห็นรถ Civic EG สีเหลืองจอดอยู่ ซึ่งถ้าหากยึดตามสีรถของตัวละครแล้วก็ เป็นไปได้ว่าผู้กำกับอาจต้องการสื่อแทนตัวละครของลีออนที่เดินทางมาร่วมอาลัยในฉากนี้ด้วยรถคันนี้ก็เป็นได้ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ปล้นรถบรรทุกพลาดจนวงแตก รวมถึงเจสซี่ต้องมาตาย ก็ทำเอาตัวละครตัวนี้ขอแยกและถอนตัวออกไปจากทีม ซึ่งจากบทสัมภาษณ์จอห์นนี่สตรอง ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เกิดอะไรขึ้นกับตัวละครตัวนี้ ซึ่งมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมาว่า เขาเชื่อว่าลีออนจะกลับมาภายใต้สถานการณ์ที่ถูกต้อง และอาจจะเป็นวายร้าย แต่ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าทางวินดีเซลจะเอาตัวละครตัวนี้กลับมาอีกหรือไม่ซึ่งรถคู่ใจที่ลีออนใช้ใน The Fast and Furious ภาคแรกก็คือ Nissan Skyline GTR-R33 ปี 1995 สีเหลือง ซึ่งหารู้ไม่ว่าสีเหลืองที่นำมาใช้นั้น ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครที่ชื่อว่า Big Bird จากการ์ตูนสอนภาษาอังกฤษอย่าง Sesame Street นั่นเอง และมันยังได้ชื่อว่าเป็น Skyline คันแรกที่ปรากฏตัวในหนัง Fast อีกด้วย โดย Nissan Skyline GTR R33 ปี 1995 คันนี้ ได้ปรากฏในช่วงเปิดตัวต้นเรื่องที่เลตตี้ วินส์ เจสซี่ ขับมาพร้อมกันที่ร้าน Toretto Market and Cafe และอีกครั้งในฉากการแข่งขันที่ Street Race มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ RB26 DETT แบบ 6 สูบแถวเรียง จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด ขนาดความจุ 2.6 ลิตร 24 วาล์ว DOHC Twin Turbo 280 แรงม้า ที่ 6,800 รอบต่อนาที แรงบิด 368 นิวตันเมตร ที่ 4,000 รอบต่อนาที เกียร์ธรรมดา 5 สปีด พร้อมอินเตอร์คูลเลอร์ ช่วงล่างและท่อไอเสียจาก HKS ล้อแม็ก W-Work VSXX ขอบ 18 นิ้ว ยางโตโย T1S 225 40 18 เบรก Brembo เกจวัด HKS สามารถเร่ง0ถึง60 กิโลเมตรใน 3.9 วินาที และ1ส่วน4ไมล์ที่ 177 กิโลเมตรใน 12.1 วินาที และเหตุผลที่เราได้เห็นเจ้า Nissan Skyline GTR R33 สีเหลืองคันนี้โผล่ในฉากต่างๆ น้อยซะเหลือเกิน ก็เพราะว่าการที่ทีมงานนำเข้ารถคันนี้ทางเครื่องบิน เพื่อใช้ในการถ่ายทำมันจึงมาพร้อมราคาที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นเขาจึงใช้รถคันนี้คันเดียวในการถ่ายทำและเลี่ยงไม่ให้เกิดความเสียหายให้มากที่สุด มันจึงถูกถ่ายเพียงไม่กี่ช็อตเท่านั้น รวมถึงไม่อยากให้ความสำคัญกับมันมากจนเกินไป จนไปแย่งซีนของรถตัวเอกอย่างไบรอันซึ่งเป็นรถหลักที่ใช้ในการถ่ายทำอีกด้วยซึ่งที่ผ่านๆมาแฟนๆ Fast ก็มักจะเห็นว่ารถซิ่งคันจริงที่ใช้ในการถ่ายทำหนัง มักจะไปจบลงที่งานประมูลต่างๆ แต่จุดจบของเจ้า Nissan Skyline GTR R33 สีเหลืองคันนี้กลับต่างออกไป เพราะมันคือ GTR คันแรกในช่วงยุค 90 ที่ถูกนำเข้าโดย Motorex เพื่อใช้ในการค้นคว้าและพัฒนาเพื่อให้ได้รถ GTR ที่สามารถใช้งานบนถนนของอเมริกาได้ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเจ้า GTR จากแดนประดิบคันนี้ ดันไปมีรายชื่อติดโผรถที่โดนห้ามนำเข้ามาขาย ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบจดประกอบ หรือนำเข้าแบบทั้งคัน รวมถึงห้ามนำมาวิ่งบนถนนของอเมริกา เนื่องด้วยเรื่องกฎหมายการควบคุมมาตรฐานค่าไอเสียมลภาวะ ที่ถูกปล่อยออกมาจากเครื่องยนต์สูงกว่าค่าที่กำหนดที่เริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ยุค 70 รวมถึงพบว่ารถนำเข้าที่มาจากตลาดมืดนั้น ผ่านการดัดแปลงติดตั้งอุปกรณ์ความปลอดภัยที่ไม่ได้มาตรฐาน จึงเป็นที่มาว่าทำไมรถปัจจุบันถึงต้องมีสเปคส่งออก เช่นบางรุ่นท็อปๆก็จะผลิตแบบ US Spec โดยเฉพาะเพื่อให้ผ่านมาตรฐานของประเทศนั้นๆโดยก่อนที่เจ้า GTR R33 คันนี้จะได้มาปรากฏตัวอยู่ในหนัง The Fast and Furious ภาคแรก มันก็ได้ผ่านการแข่งขันรายการใหญ่ๆมาเยอะพอตัว อาทิ Pikes Peak ที่เป็นการแข่งขันแบบลงเขา ซึ่งขับโดยนักแข่งรถชั้นนำอย่างริสมิลเลน รวมถึงมันยังได้ไปแข่งขัน One Lap of America ในปี 2000 อีกด้วยซึ่งเดิมทีแล้วเจ้า Nissan Skyline GTR R33 คันนี้ มีตัวรถทั้งหมดเป็นสีขาว ก่อนที่มันจะถูกเปลี่ยนเป็นสีเหลือง เพื่อนำมาใช้ถ่ายในหนัง ซึ่งในตอนแรกทีมงานก็มีความลังเลว่าจะใช้รถคันนี้ดีหรือไม่ แต่ว่าทางเคกรีเบอร์แมนก็ดูแอบจะเชียร์เจ้ารถคันนี้อยู่ไม่น้อย พร้อมบอกว่ามันใช้ได้นะ และเมื่อ Fast 1 ปิดกล้องลง เจ้า GTR R33 คันนี้ก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นรถแข่ง drag car สิงสนามทางตรงอีกครั้ง ซึ่งมันถูกปรับแต่งเปลี่ยนเครื่องยนต์มาไม่น้อย แต่สิ่งที่ยังคงเด่นเตะตาทำให้เรายังจำมันได้นั่นก็คือ สีเหลือง Big Bird นั่นเอง แถมมันยังเคยแข่งกับ GTR ด้วยกัน ไม่เว้นแม้แต่ Supra และ RX-7
Hey, where'd that Supra go? I can't see it here. Oh!
จนหลังจบการแข่งขันต่างๆ มันก็ถูกถอดเครื่องยนต์ออกและจอดนิ่งอยู่พักใหญ่ ก่อนที่มันจะถูกขายให้กับผู้ซื้อในจอร์เจีย และถูกขายต่ออีกทอดให้กับใครสักคนในรัฐวิสคอนซินในสหรัฐอเมริกา ก่อนนำไปสู่การถูกเจ้าหน้าที่รัฐวางแผนล่อซื้อ พอรถไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นรถนำเข้าอย่างถูกกฎหมาย และมีเอกสารย้อนหลังไม่ครบถ้วนทำให้เจ้า GTR R33 กลายเป็นรถผิดกฎหมายไปโดยปริยายจนถูกยึด และเพื่อให้เจ้าของรถไม่ถูกดำเนินคดี เขาจึงต้องยินยอมให้รัฐทำลายรถด้วยการบดขยี้ในปี 2012 กลายเป็นซากสูญหายไปตลอดกาล เพราะกฎหมายที่เกี่ยวกับการแต่งรถในต่างประเทศนั้น เรียกได้ว่าแรงมากจริงๆค่ะ ถึงขั้นยึดรถแล้วนำไปทำลายทิ้งกันสถานเดียว น่าเสียดายที่เราไม่มีโอกาสได้เห็นลีออนกดอัดนอส เจ้า Skyline GTR R33 Big Bird แข่งที่ Race War เหมือนเจสซี่ น่าจะเท่ไม่น้อยเลยแหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีรถ Honda Civic EJ1 สีดำ ที่ลีออนใช้ในช่วงต้นเรื่องและท้ายเรื่องใน The Fast and Furious ภาคแรก ในการปล้นรถบรรทุก โดยมันมาพร้อมกับเครื่องยนต์ B Series 1.8 VTEC ติดตั้ง T66 Turbo กับชุดไนตรัส และชุดแต่ง Vader Style และ VIS Racing Bomber GT นอกจากนี้ยังมีไฟนีออนสีเขียวใต้ท้องรถจาก Street Glow และสปอยเลอร์หลังแบบ 2 ชั้นจาก Wheelside อีกด้วย ก่อนจากกันไปเพื่อนๆคิดว่าถ้าลีออนกลับมาเป็นตัวร้ายในภาคสุดท้าย คิดว่าเขาจะผูกใจเจ็บดอมด้วยเรื่องอะไร และอยากให้เขากลับมาด้วยรถซิ่งรุ่นไหนกันมากที่สุดคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆ ได้ดูก่อนใคร
Does he run deep enough to take you there? Does he run it deep enough? Oh, tell me, baby, does he run it deep enough? Tell me, tell me, does he run it deep enough? Does he run it deep enough for you?